ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vester Studio กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เรามาต่อเนื่องกันเลยกับซีรีส์เรื่อง Salem ในซีซั่นที่สอง อี พี ที่สามกันนะครับใน อี พี ก่อนหน้านี้ก็จบไว้อย่างค้างคาใจเรามากและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟัง อี พี ที่สามกันเลยครับ อี พี ที่สาม จากภายใน ในตอนนี้เมือง Salem กำลังประสบปัญหากับวิกฤตภัยโรคระบาดเหล่าชาวบ้านต้องอาศัยชีวิตอย่างยากลำบากวิกฤตเศรษฐกิจก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าเช่นเดียวกันกับบ้านเมืองที่สกปรกซอมซ่อวันนี้เด็กสาวได้มาทิ้งขยะอย่างเป็นกิจวัตรของเธอแต่ทว่าเด็กสาวคนนี้กลับได้ยินเสียงหัวเราะมาจากที่ไหนสักที่ซึ่งมันก็ผิดวิสัยที่เมืองแห่งนี้ขาดเสียงหัวเราะมานานแล้วเธอจึงเริ่มหาต้นตอของเสียงนั้นเธอได้เดินไปยังบ่อน้ำที่อยู่ใจกลางหมู่บ้านเธอรู้สึกแปลกที่พบว่าต้นกำเนิดของเสียงนั้นอยู่ในบ่อแห่งนี้เธอรีบลากคันตักน้ำขึ้นมาอย่างเร็วไวและก็พบว่ามีวัตถุประหลาดชิ้นหนึ่งที่คล้ายกับชิ้นส่วนมนุษย์อยู่ในคันตักน้ำของเธอเมื่อเธอมองดูมันดีๆก็พบว่ามันเป็นมือที่กำลังขยับได้และมือนั้นก็ได้ลากเธอลงไปในบ่อในตอนนี้กำลังมีเหตุเกิดขึ้นที่กลางเมืองมีชายคนหนึ่งไม่พอใจที่ภรรยาของเขานั้นถูกขังร่วมกับคนที่เป็นโรคฝีดาษชายผู้เป็นสามีได้บอกว่านางไม่ควรถูกสาปด้วยโรคฝีดาษและที่จริงแล้วมันเป็นคำสั่งโดยตรงจากแมรี่เธอได้สั่งให้ทุกคนถูกขังร่วมกันไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นโรคหรือไม่ทางฝั่งฮาทอนที่ไม่ชอบหน้าของแมรี่ตั้งแต่แรกก็กล่าวคัดค้านทันทีว่าการลงโทษครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการประหารภายในตัวถึงแม้หญิงคนนี้จะเป็นแค่หัวขโมยก็ตามฮาธอนจึงได้กล่าวต่ออีกว่ามันเพราะไม่มีผู้ตรวจการเฮลไงล่ะถึงไม่มีการไต่สวนนักโทษฮาธอนจึงได้บอกกับแมรี่ว่าในตอนนี้ตำแหน่งผู้ตรวจการยังว่างอยู่ท่านจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงทางฝั่งของแมรี่เธอบอกว่าจะให้จอร์จจัดการเรื่องนี้ให้แต่ทางด้านฮาธอนนั้นเขาก็แทบรอไม่ไหวแล้วที่จะเสนอตัวเองให้เป็นผู้ตรวจการแทนแมรี่จึงได้ทำการนัดสภาเมืองทุกคนให้ไปประชุมกันที่บ้านซิบลี่คืนนี้เพื่อที่จะได้แต่งตั้งตำแหน่งผู้ตรวจการให้เร็วที่สุดซึ่งการสนทนาทั้งหมดนี้ก็อยู่ในสายตาของจอห์นอัลเดนทางด้านของทิทูบาก็กังวลว่าแมรี่จะสามารถจัดการเรื่องนี้ให้ผ่านไปได้หรือเปล่าแต่แมรี่ก็มั่นใจเต็มร้อยกับแผนที่เธอเตรียมไว้แต่สิ่งหนึ่งที่เธอไม่พอใจก็คือเรื่องลูกชายของเธอที่มีพฤติกรรมไม่เหมือนคนปกติแมรี่คับแค้นใจทิทูบามากและถามเธอไปว่าเธอทำอะไรกับลูกของฉันและภาพก็ได้ตัดไปที่สาวกของเมอร์ซี่ซึ่งในตอนนี้ผมต้องขออภัยมากๆเลยนะครับเพราะก่อนหน้านี้ผมเรียกชื่อเด็กสาวคนนี้ว่าคิตตี้แต่จริงๆแล้วเธอมีชื่อว่าดอลลี่นั่นเองครับซึ่งตอนนี้พวกเราก็ต้องขออภัยกับข้อมูลที่ผิดพลาดมากเพราะเนื่องด้วยสาเหตุแรกที่ในหนังมักจะไม่ค่อยชอบเอ่ยชื่อเด็กสาวคนนี้มากประกอบกับที่พวกเราไม่ได้หาข้อมูลอย่างไม่ครบถ้วนต้องขออภัยมากจริงๆครับดอลลี่นั้นเธอได้บังเอิญพบกับพ่อของเมอร์ซี่หรือบาทหลวงลูอิสนั่นเองครับแท้ที่จริงแล้วดอลลี่ตั้งใจที่จะมาแสดงความเสียใจให้กับบาทหลวงลูอิสแต่บาทหลวงลูอิสตอบสวนมาว่าถ้าเธอเป็นเพื่อนกับเมอร์ซี่จริงก็มานี่ซะบาทหลวงลูอิสได้ชวนดอลลี่เข้าไปในบ้านของเขาและภาพได้ตัดอีกครั้งไปยังโบสถ์ในตอนนี้ชายคนที่อยู่ข้างๆฮาธอนก็ได้เข้ามาในโบสถ์เพื่อพบเจอกับแมรี่ทั้งคู่ได้พูดคุยเรื่องธุรกิจการเมืองซึ่งชายคนนี้มีชื่อว่าคอวินและคอวินก็เป็นคนที่แมรี่แต่งตั้งให้เป็นผู้ตรวจการคนต่อไปเพราะว่าฮาธอนนั้นไม่ได้เป็นเชื้อสายแม่มดและอีกอย่างเขามักจะชอบเป็นศัตรูกับแมรี่และเหตุผลสำคัญอีกอย่างที่ฮาธอนไม่ควรเป็นผู้ตรวจการนั่นก็คือฮาธอนนั้นเป็นสมาชิกสภาเมืองอยู่แล้วแต่เขาดันไปอยู่ฝ่ายการเงินซะก่อนส่วนคอวินก็เป็นคนที่ตรงเป้าแมรี่ทุกอย่างและเหตุผลหลักๆที่แมรี่ทุกข์ใจในตัวคอวินก็คือคอวินนั้นเป็นหนึ่งในพ่อมด ดังนั้นคอวินก็ไม่ควรพลาดการประชุมภายในคืนนี้ และเหมือนเดิมครับ ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกัน ทุกๆ อย่างมันก็อยู่ในสายตาของจอห์นอัลเดนอีกแล้ว เมื่อแมรี่เดินกลับไป จอห์นอัลเดนที่ยืน act เท่ๆอยู่ชั้นบน ที่แน่นอนว่าสายตาคนทั่วไปก็อาจจะมองเห็น แต่ทว่าแมรี่เธอไม่อาจมองเห็นจอห์นอัลเดนเนื่องจากของขลังที่ชาวอินเดียได้มอบให้กับจอห์นอัลเดนมันสามารถปกปิดการมองเห็นของแมรี่ได้ ทางฝั่งของดอลลี่ที่เข้ามาในบ้านของนักบวชลูอิสและเธอก็ได้พบกับเมอร์ซี่ในรูปร่างซอมบี้รูปร่างของเธอนั้นเน่าเปื่อยคล้ายกับศพเดินได้ ทุกคนไม่กล้าหันหน้ามองตรงมาที่เธอ แม้ว่าจะเป็นพ่อของเธอก็ตาม ในตอนนี้มีแค่เธอเท่านั้นที่สามารถเดินท่ามกลางคนเป็นได้ และเมอร์ซี่ก็ต้องการให้ดอลลี่เป็นเครื่องมือในการแก้แค้น ทางฝั่งของดอลลี่ก็ยอมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเมอร์ซี่ และแล้วดอลลี่ก็ได้มาหาไอแซคพร้อมกับถือแก้วน้ำใบหนึ่ง และใช้นิ้วมือของเธอเอาน้ำไปแตะที่ริมฝีปากของไอแซค ทางฝั่งของไอแซคนั้นก็เพ้อว่าตัวเองตายไม่รู้กี่รอบ หลังจากที่ตื่นมาก็ได้แต่บอกว่าในที่สุดข้าก็ตายแล้ว และเจ้าคือสิ่งมีชีวิตที่มาจากสวรรค์เพื่อมาต้อนรับข้า แต่ดอลลี่ก็เตือนสติว่านี่ข้าเอง ดอลลี่ไง ไอแซคนั้นก็ยังซาบซึ้งกับน้ำใจของดอลลี่ ไอแซคจึงได้ยินคำพูดคมๆมาว่า จะเป็นอะไรนอกจากนางฟ้าที่จะยอมเสี่ยงทุกอย่างมายังสถานที่ที่เลวร้ายแห่งนี้ ทางด้านดอลลี่ก็เริ่มใจอ่อน ดอลลี่จึงได้บอกกับไอแซคว่าเชื่อข้าเถอะข้าไม่ไปไหนหรอก ในวินาทีนี้ผมคิดว่าคู่นี้ก็อาจจะมีลุ้นนะครับ ตัดมาที่รถม้าของสองลูกกำพร้า นั่นก็คือคอตตอนเมเทอร์และแอนเฮล ทั้งคู่กำลังมุ่งหน้าไปยังเมือง Salem แอนเฮลกล่าวว่า สองสาม วันที่เราได้อยู่ด้วยกันข้ารู้สึกสบายใจมาก และเช่นเดียวกันกับคอตตอนเมเทอร์ เหมือนว่าทั้งคู่กำลังรู้สึกดีแก่กัน แอนเฮลได้กล่าวตัดพ้อว่าพ่อแม่ของเขานั้นตายไป โดยที่ทั้งคู่นั้นรู้สึกผิดหวังกับลูกของตัวเองแน่นอนเลย แต่คอตตอนก็เข้ามากล่าวปลอบใจว่าจริง ๆ แล้วพ่อกับแม่ของเธอนั้นภูมิใจในตัวเธอมากเลยนะ เขาทั้งคู่รักเธอมาก มันต่างกับฉันที่พ่อของฉันไม่เห็นความดีในตัวของฉันเลย ในตอนนี้ข้าเกลียดเขามาก เขาเป็นคนไร้ศีลธรรมฆ่าคนอื่นเพียงเพราะว่าเขาเป็นแม่มดเท่านั้น ทางด้านแอนเฮลเลยได้ถามลองใจคอตตอนว่า และเจ้าคิดเหมือนพ่อของเจ้าหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีแม่มดบางตัวที่เกิดขึ้นมาเพราะสายเลือด เขาไม่สามารถเลือกเกิดได้ คอตตอนกล่าวว่าถ้าเกิดว่าเป็นอินคริสเขาคงน่าจะไม่ยอมแน่นอน แต่ความคิดของคอตตอนนั้นแตกต่างออกไป คอตตอนเชื่อว่าชีวิตนั้นมีทางเลือก ไม่งั้นคงไม่มีการไถ่บาปละสิ ดังนั้นชีวิตย่อมมีความหวังเสมอ ในตอนนี้ความคิดของทั้งคู่ก็เริ่มปรับจูนกันได้ดีขึ้น ทางฝั่งของแมรี่ที่เข้ามาเยี่ยมไอแซค ไอแซคก็ได้แต่พูดว่าความตายของเขานั้นใกล้เข้ามาแล้ว และเมื่อถึงตอนนั้นก็จะมีใครสักคนพาตัวข้าไป บางทีซาตานอาจจะรอข้าอยู่ เพราะข้าเป็นไอแซคผู้ผิดประเวณีไงล่ะ แต่แมรี่ก็ปลอบใจว่าเจ้าชดใช้กรรมมามากแล้วในชีวิตนี้ เจ้านั้นมีจิตวิญญาณที่ดี ทางฝั่งของหมอเวนไรก็เข้ามาขัดจังหวะทันที เขากล่าวว่าพระเจ้าที่ไหนมีจริง ๆ ต้องขอบอกก่อนเลยครับว่าคุณหมอเวนไรนั้นเป็นคนที่เชื่อในวิทยาศาสตร์อย่างเต็มเปี่ยม โรคทุกอย่างนั้นสามารถรักษาได้ทางวิทยาศาสตร์ เขาเชื่อในความเป็นเหตุเป็นผลมากกว่า คุณหมอเวนไรบอกว่าในตอนนี้ไอแซคกำลังดีขึ้น หลังจากนี้เลือดที่ถ่ายออกมาจากเขาจะสามารถช่วยคนในเมืองแห่งนี้ได้ ทางฝั่งของแมรี่ก็รู้สึกแปลกใจ เลือดของคนคนเดียวเนี่ยนะที่จะสามารถช่วยชีวิตของคนทั้งเมืองได้ แต่ถ้ามันช่วยได้จริงๆ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีละกัน หมอเวนไรได้พาแมรี่ไปโชว์อะไรบางอย่างในห้องของเขา และภาพก็ได้ตัดไปที่เด็กสาวในต้นเรื่อง ในตอนนี้เธอได้ปีนขึ้นมาจากบ่อ และเดินมุ่งไปยังที่ไหนสักที่ ตัดกลับมาที่ห้องของหมออีกครั้ง แมรี่ตกตะลึงกับงานของหมอเวนไรท์หมอเวนไรท์กล่าวว่าโรคฝีดาษครั้งนี้ไม่เหมือนกับโรคฝีดาษครั้งอื่นๆที่เขาเคยพบมันไม่ได้มาจากหนูหรือการไอธรรมดาธรรมดาแต่เป็นการใช้วิธีอื่นแทนแมรี่จึงได้ถามเหตุผลที่ฮาธอนส่งเขามาที่นี่เขาส่งมาเพื่อรักษาคนหรือมาหมกมุ่นกับคนตายทางคุณหมอก็ได้บอกว่าทั้งคู่แท้จริงแล้วคุณหมอเวนไรท์กำลังตามหารูปธรรมของวิญญาณแมรี่ก็แซวกลับเล่นว่านี่เจ้าพูดเหมือนแม่มดเลยทางฝั่งของคุณหมอเวนไรท์ก็บอกว่าเขาเชื่อว่าแม่มดก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เช่นกันและคุณหมอก็บอกว่าในตอนนี้ข้ากำลังตามหาอวัยวะที่พิสูจน์การมีอยู่ของพระเจ้าในตัวเราคุณหมอเวนไรท์เชื่อว่าอวัยวะชนิดนี้นั่นก็คือต่อมไทรอยด์ทางด้านแมรี่ก็งงว่ามันคืออะไรคุณหมอเวนไรท์ได้จับบริเวณไทรอยด์ของแมรี่และบีบคอเธอจนแน่นและหายใจไม่ออกคุณหมอเวนไรท์ได้บีบคอของแมรี่จนหน้าแทบเขียวและเขาก็ได้ปล่อยมือหมอเวนไรท์บอกกับแมรี่ว่าเห็นใช่ไหมล่ะเจ้ารู้สึกเหมือนภาพมันมืดไปนั่นมันอาจจะเป็นเพราะวิญญาณของเจ้ากำลังจะออกไปและคุณหมอก็จูบแมรี่อย่างร้อนแรงและแมรี่ก็รีบวิ่งออกไปจากห้องทันทีทางฝั่งของเด็กที่ปีนออกมาจากบ่อเมื่อตะกี้ก็ได้มุ่งไปยังบ้านซิบลีและเด็กคนนั้นก็ได้ทำการอ้วกลงไปในถังน้ำทางฝั่งของแมรี่ที่กำลังให้อาหารทูตรับใช้เมื่อแมรี่กำลังจะใส่ทูตรับใช้เข้าไปในปากของจอร์จอีกครั้งในครั้งนี้จอร์จได้ขอให้แมรี่จบมันสักทีข้าไม่อยากทนกับมันต่อไปแล้วจอร์จได้ขอร้องอ้อนวอนว่าพอแล้วพอแล้วจนแมรี่ยอมที่จะไม่ใส่กบเข้าไปในปากของเขาและบอกให้จอร์จทำตามคำสั่งดีๆในครั้งนี้จอร์จก็ยอมรับและเห็นด้วยแมรี่จึงได้ขอให้จอร์จอยู่ฝ่ายเดียวกับเขาซะและได้เสียมฮาธอนว่าก่อนหน้านี้ฮาธอนนั้นได้เกี่ยวพาราสีเธอมาหลายครั้งแล้วซึ่งแท้ที่จริงแล้วฮาธอนนั้นเขาหวังที่จะฮุบที่ดินของจอร์จด้วยโดยการกำจัดจอร์จและเอาแมรี่มาเป็นเมียและจอร์จมันก็ดันเป็นคนที่ถูกปั่นหัวง่ายเขาจึงยอมทำก็เพื่อแลกกับการได้ใช้ชีวิตเหมือนกับคนปกติตัดกลับไปที่เมอร์ซี่เธอไม่พอใจยิ่งนักที่พ่อของเธอไม่สามารถมองเธอตรงๆเพราะเหตุที่รูปร่างของเธอนั้นอัปลักษณ์พ่อของเธอพยายามพูดให้เธอเปลี่ยนใจให้กลับมาเป็นคนปกติเคียงข้างพ่อเหมือนเดิมแต่เธอกลับไม่เห็นด้วยกับคำพูดของพ่อแถมเธอยังบังคับพ่อให้ช่วยเธอเพราะด้วยความที่พ่อของเขายังแค้นแมรี่อยู่ที่ทำให้ลูกของเขาเป็นแบบนี้ในตอนนี้เมอร์ซี่กำลังมีแผนที่จะทำอะไรบางอย่างเขาได้ขอให้พ่อของเขาช่วยเรื่องนี้ด้วยรวมถึงดอลลี่อีกคนเพื่อที่จะทำให้พวกเขาสามารถกำจัดแมรี่ได้เหล่าสภาเมืองต่างเพียบพร้อมอยู่ในงานและสิ่งที่ทำให้พวกเขาเซอร์ไพรส์นั่นก็คือจอร์จซิบลีเข้ามาร่วมงานด้วยและครั้งนี้จอร์จก็สามารถพูดได้เนื่องจากที่แมรี่ไม่ได้เอากบใส่เข้าไปในปากของเขาภาพได้ตัดไปที่จอห์นอัลเดนจอห์นอัลเดนนั้นกำลังดักรอใครบางคนอยู่ซึ่งคนคนนั้นมันก็คือคอวินนั่นเองผู้ที่จะได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ตรวจการคนใหม่จนในที่สุดก็เกิดการปะทะกันระหว่างคอวินและจอห์นอัลเดนจอห์นอัลเดนนั้นสามารถหายตัวเช่นเดียวกันกับคอวินที่มีพลังเวทสามารถหายตัวเช่นกันคอวินก็ต้องพลาดท่าให้กับจอห์นอัลเดนการประชุมของสภาเมืองก็เริ่มไปสักพักและพวกเขาก็อยู่ในระหว่างการรับประทานอาหารกันอยู่ปัญหาของแมรี่ในตอนนี้ก็คือคอวินยังไม่มาเพราะโดยเหตุที่เขาถูกจอห์นอัลเดนจับตัวไปแมรี่เริ่มรู้สึกร้อนเนื้อร้อนตัวเธอเริ่มรู้สึกผิดวิสัยเพราะมันเป็นการประชุมสำคัญของเขาแท้ๆทำไมคอวินถึงยังไม่มาฮาธอนจึงได้ทักสมาชิกสภาทุกคนว่านี่มันก็จะหมดชั่วโมงแล้วนะจอร์จทำไมยังไม่เริ่มสักทีแน่นอนครับว่าถ้าคอวินไม่มาตำแหน่งผู้ตรวจการก็จะตกเป็นของฮาธอนฮาธอนจึงได้เริ่มทุบโต๊ะเพื่อที่จะกดดันทุกคนว่าควรจะเริ่มได้แล้วแต่สุดท้ายจอร์จซิบลีก็ตะโกนมาว่ารอต่อไป แน่นอนว่าทุกคนจะต้องฟังเสียงของจอร์จเซบลีเพราะเขานั้นเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดของเมืองแห่งนี้และแล้วทิทูบาก็เข้ามาเรียกแมรี่ว่าเหตุการณ์ในตอนนี้มันเริ่มผิดปกติแล้วเขาพยายามหาคอวินแค่ไหนก็ไม่เจอหากคอวินไม่มาตำแหน่งผู้ตรวจการก็จะตกเป็นของฮาตอแน่นอนด้านคอวินนั้นก็ถูกมัดพันธนาการไว้อย่างดีจอห์นอัลเดนกล่าวว่าคอตตอนเมเทอร์เป็นคนสอนวิธีการพัฒนาการอย่างสมบูรณ์เขาไม่คิดเลยว่ามันจะได้ผลจริงๆจอห์นอัลเดนก็ได้เริ่มขู่ถามคอวินว่าในเมืองแห่งนี้มีแม่มดกี่ตัวและใครบ้างรถม้าของแอนเฮลและคอตตอนเมเทอร์ก็ได้มาถึงยังด่านตรวจก่อนเข้าเมือง Salem เมื่อเจ้าหน้าที่เข้ามาเห็นหน้าของคอตตอนเขาก็รีบลากคอตตอนลงมาและเข้าไปกระทืบทันทีและบอกว่าเจ้าคนขี้ขลาดเจ้าหนีปัญหานี้ได้ยังไงเขาโกรธแค้นคอตตอนเมเทอร์ที่หนีออกไปในยามที่เมืองนั้นกำลังพบเจอกับวิกฤตทางด้านเจ้าหน้าที่คนก็ได้ลากตัวของแอนเฮลเพื่อที่จะนำเธอไปอปาเจเฮแต่ในจังหวะนั้นพลังของแอนเฮลก็ปลุกตื่นขึ้นมาอีกครั้งมันทำให้ร่างเจ้าหน้าที่คนนั้นลอยขึ้นไปบนฟ้าและทางด้านคอตตอนก็สามารถขัดขืนได้สำเร็จแต่ทว่าในตอนที่พลังของแอนเฮลตื่นคอตตอนเมเทอร์กลับไม่เห็นอะไรเลยทั้งคู่จึงรีบขึ้นไปบนรถม้าและมุ่งเข้าไปในเมืองทันทีทางฝั่งของทิทูบาและแมรี่ซิบลีเขาได้เริ่มพิธีกรรมอะไรบางอย่างที่จะส่องดูว่าในตอนนี้คอวินอยู่ที่ไหนกันแน่เมื่อพิธีกรรมเริ่มขึ้นทั้งคู่ก็เห็นภาพคอวินและพบว่าเขากำลังถูกมัดและปิดตาพร้อมทั้งในตอนนี้เหมือนกับคอวินกำลังสารภาพอะไรบางอย่างทิทูบาและแมรี่ไม่รอช้าคู่ได้ทำการตัดลิ้นซากหัวกวางซึ่งมันทำให้ทางฝั่งของคอวินนั้นต้องกัดลิ้นของตัวเองจนขาดและจอห์นอัลเดนก็ได้ข้อมูลไปไม่มากและต้องบอกก่อนเลยว่าทางทิทูบาและแมรี่นั้นก็ไม่ได้เห็นหน้าของผู้ที่กระทำต่อคอวินในที่สุดการประชุมสภาก็ได้จบลงเป็นอันว่าฮอธอร์นั้นได้รับตำแหน่งผู้ตรวจการไปหลังจากนั้นแมรี่ที่รู้สึกเครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้นเธอได้บอกให้คนใช้ของเธอไปตักน้ำใส่ในอ่างเพื่อที่เธอต้องการที่จะอาบน้ำให้คลายเครียดภาพได้ตัดไปที่ไอแซคอีกครั้งเมื่อเขาเงยหัวขึ้นก็พบว่าในตอนนี้มีนักบวชลูอิสและดอลลี่มาตามหาเขาเขาก็ได้แต่คิดว่าเขาคงน่าจะใกล้ตายแล้วสินะนักบวชลูอิสคงจะมาสวดภาวนาให้เขาก่อนตายแต่ทว่านักบวชลูอิสก็เอาผ้ามาปิดปากไอแซคทางฝั่งของแมรี่กำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะอาบน้ำเธอได้เปิดหน้าต่างหันไปที่บ้านของอัลเดนในจังหวะนั้นก็พบกับคุณหมอเวนไรท์ที่กำลังมองผ่านหน้าต่างอยู่และเธอก็ได้ทำการถอดเสื้อผ้าเพื่ออ่อยคุณหมอเวนไรท์รู้สึกว่าความรักใคร่ของทั้งสองคนนี้มันช่างร้อนแรงมากจริงๆครับ และแมรี่ก็เดินกลับไปยังที่อ่างในจังหวะที่เธอกำลังมองน้ำในอ่างและเธอก็เห็นแม่มดอีกตัวยืนข้างเธอแม่มดตนนั้นได้กดหัวเธอเข้าไปในน้ำกลับมาที่ทางฝั่งร่างที่แท้จริงของแม่มดตนนั้นเธอก็คือเคาน์เตสนั่นเองและครั้งนี้เธอก็ได้ลิ้มลองเลือดของแมรี่หลังจากที่เธอได้ลิ้มลองเลือดของแมรี่เธอก็แทบยิ้มไม่หุบ ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Salem ใน อี พี ที่สามซีซั่นที่สองทุกคนคิดยังไงกันบ้างกับ อี พี นี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Vester Studio สวัสดีครับ